พาดูบ่อหินครับพี่น้อง ลูกรังอย่างสวยเลยครับพี่น้อง เออ เม็ดอย่างสวยเลยครับพี่น้องลูกรัง วันนี้วิ่งสามคันครับ ลงหน้างานเหมาเหมือนเดิมครับพี่น้อง โอ้ลูกรังสวยครับพี่น้อง เม็ดกักซากอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ครับลงงานหมอครับอันนี้ลอกนาครับ เจ้าของที่นะพี่น้อง ลอกนา สูงให้เป็นนาต่ำครับแล้วก็เอาไปถมที่ สร้างบ้านตัวเองครับพี่น้อง งานนี้ได้สองอย่างครับได้นาต่ำแล้วก็ได้ที่สร้างบ้านครับ ผมที่อยากได้นาตัวเองครับพี่น้อง จัดไปครับจัดไป ให้ลงร้อยเก้าห้าสองคันแล้วก็สามเฮดร้อยเก้าห้าคันนี้ ทูภัยไปนอกรับเจ้าของรถ สามเฮดร้อยเก้าห้า ไปอิสราเอลครับ เจ้าของรถสามเฮดร้อยเก้าห้าเซนน้อย ซึ่งดินด่วน นี่พี่น้องเอา หน้าดินครับเปิดหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมแล้วก็ มาปรับระดับให้ทำนาได้พี่น้อง นี่นี่ หน้าดินเราเอาไว้เหมือนเดิมนะครับด้านล่างเป็นดินเหนียว นี่ครับ ที่ไหนทำแบบนี้บ้างครับ บางที่ผมเห็น ในคลิปแล้วก็เห็นที่โพสต์ เอาไปหมดนะครับผม นี่ ถ้าเจ้าของนาทำนาดินเหนียวนี่พี่น้องมันจะปลูกข้าวได้ยังไงครับหน้าดินไม่มี หลายที่ครับที่ทำอย่างนั้นครับไม่เอาหน้าดินไว้ให้เจ้าของนาพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะทำนายังไงครับนี่เราต้องเปิดหน้าดินออกพี่น้อง ให้เขาทำนาได้เหมือนเดิม อ่าพาชมมุมนี้พี่น้องแดดร้อนครับ ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ คลิปนี้พามาชมเจ้าแคท อี ร้อยยี่สิบ บีครับ ตักหินลูกรังครับพี่น้องขึ้นสิบล้อ ไอ้ลงร้อยเก้าห้าครับ เหมือนเดิมครับ ลอกหน้าดินออก กองไว้แล้วก็จะมา ปรับระดับ ให้ทำนาได้เหมือนเดิมครับมาแต่ง นี่ครับให้ทำนาได้ด้านบน นี่แหละพี่น้อง จากแปลงเล็กๆเป็นแปลงใหญ่ครับนี่ตัวนี้สองแปลงแล้วครับนี่เห็นไหมครับนาแปลงนี้ ทำเป็นแปลงเดียวเลยครับพี่น้อง ลอกนาไปถมที่ตัวเองนี่แหละครับ พอดีเจ้าของที่จะ ถมที่สร้างบ้านครับให้ลูกสาว ก็เลยอยาก ให้มาเอาดินนา ตัวเองครับไปถมครับพี่น้องเออเราจัดให้ได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง แต่ว่าเราเสียดายหินลูกรังมากครับพี่น้องนี่ แต่ลูกรังล้วนๆครับเอาไปถมทิ้งเฉยๆพี่น้องความลึกประมาณสามเมตร แปดสิบกับสี่เมตรนั่นครับพี่น้องนี่ความลึก โอ้เสียดายหินมากเลยพี่น้อง หน้าฝนนี่ หินเม็ดใหญ่ครับพี่น้องฝนตก ไม่ติดเท้าครับ ถ้าได้นี่ ไปสต็อกนี่สุดยอดเลยนะครับ ก็ขอแบ่งเจ้าของนาไปสต็อกวันละเที่ยวพี่น้อง เสียดายหินลูกรังมากครับพี่น้องเอ้ย เป็นงานเหมาครับงานนี้ วันนี้วิ่งด้วยกันสามคันครับ ดูเนาะโอ้ลูกลังไหม อ่าพามาดูที่เทครับพี่น้อง ความสูง ความลึกๆมากนะครับเนี่ย เห็นลูกรังสวยๆครับ โอ้ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงตัวนี้ ลึกมากครับพี่น้องดูหินลูกรังครับพี่น้องโอ้มาเททิ้งไหม นี่เดี๋ยวพี่น้องลอกนา ตัวเองครับเอามาถมที่ตัวเองพี่น้องได้ นาต่ำแล้วก็ได้ที่สร้างบ้านด้วยครับ ขี่หาอย่างเดียวพี่น้อง มีแดดก็เริ่มถมงานเมาครับพี่น้อง รถไถ กว่าจะได้ดันนะพี่น้องเพราะว่าเทหายเทหายพี่น้อง นี่ รอบต่อไปก็ถอยเหยียบตัวนี้พี่น้องนี่ ดูครับรถไถแทบไม่ได้เกตพี่น้อง เทลึกผมลึกครับพี่น้องความลึกดู หายพี่น้องรถไถไม่ได้เกตไม่ได้ดันเลย เทหายครับสุดซอยครับพี่น้อง ดูครับลึกไม่ลึกพี่น้อง